สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีคร
พบักับรายการ
บ
Korkonrakrod Carlover Review นะฮะพูดถึงโลกของยานยนต์ในปัจจุบันนี้นะครับแหมต้องบอกว่าเหนือจินตนาการมากๆนะฮะพี่กบครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ถือว่าเป็นแนวคิดที่ได้รับความนิยมและหลายๆคนเนี่ยพูดถึงอย่างมากเลยนั่นก็คือระบบไฮบริดนั่นเองนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งแน่นอนครับเครื่องยนต์ไฮบริดนี้นะครับสิ่งที่มุ่งเน้นเลยนั่นก็คือต้องการเพื่อที่จะประหยัดน้ำมันเหมือนกับรถที่เรานำมาวันนี้ทั้ง2คันครับซึ่งต้องบอกว่าทั้ง2คันนี้เนี่ยนะฮะเรื่องของเครื่องยนต์จะมีความแตกต่างกันเนี่ยน้อยมากๆแต่พระเอกของเขาเนี่ยมีอยู่อย่างหนึ่งครับ
คืออะไร
นั่นก็คือระบบ Plug-in Hybrid นั่นเองและรถที่อยู่ด้านหลังทอมครับนั่นก็คือเจ้า BMW 330e นั่นเองครับ
และทอมรถที่พี่นำมาวันนี้นะ ก็คือ Mercedes C 350e Plug-in Hybrid แต่ว่ามีความ luxury มีความแพง มีความหรู และที่สำคัญที่สุด มีความเป็นคู่กัดตลอดกาลกับ BMW
รถทั้งสองคันนี้มันดูน่าสนใจมากๆผมว่างานนี้เราต้องจัดหนักจัดเต็มแล้วนะฮะ
ก่อนที่เราจะลองกันเนี่ยนะทอมรู้เรื่อง Plug-in Hybrid แค่ไหน
นั่นน่ะสินะผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆคนก็ยังสงสัยอยู่เหมือนกัน
ใช่ไหม ในเมื่อทอมยังไม่รู้ คุณผู้ชมยังไม่เข้าใจ เรามาดูข้อมูลของ Plug-in Hybrid ด้วยกันครับ ในระบบไฮบริดธรรมดาหลายๆคนอาจจะเข้าใจอยู่แล้วนะครับว่าเป็นรถยนต์วิ่งเองแล้วก็ชาร์จไฟด้วยตัวเองแต่ถามว่า Plug-in Hybrid คืออะไร Plug-in Hybrid ทุกอย่างมีเหมือนกันฮะในรถไฮบริดมีแต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่ระบบไฮบริดปกติไม่มีนั่นคือปลั๊กไฟฮะเสียบปลั๊กมันซะเลยเสียบเข้าไปกับปลั๊กที่บ้านคราวนี้คุณก็สามารถที่จะชาร์จพลังไฟฟ้าลงกับรถคุณภายใน4ชั่วโมง แม่ทอม
โอเค
เข้ามานั่งภายในนะใน Mercedes คันนี้นะที่เป็นไฮบริดนะเขาทำออกมาได้แบบ พี่เรียกว่าอะไรสุดติ่งอะข้างในนี่เขาเล่นด้วยอะไรเป็น piano black นะแล้วก็เป็นกรอบช่องแอร์ไทเทเนียมเป็นกลมๆ3อันเฮ้ยมันดูลงตัวว่ะตรงกลางเนี่ยก็จะมีจอลักษณะสักประมาณ7นิ้วได้นะ7นิ้วได้
ที่กบเกิดมาถึงเรื่องจอผมก็มีจอเหมือนกันของพี่กบกี่นิ้วนะครับ
7นิ้ว
ของผม8นิ้ว ใหญ่กว่าเยอะใหญ่กว่าเยอะ ต้องบอกก่อนว่าถ้าพูดถึงภายในนี่นะฮะผมต้องยอมรับนะว่าทาง Mercedes-Benz ของพี่นี่นะฮะทำการบ้านมาดีมากพอสมควรเลยนะแต่ผมบอกเลยว่า BMW ของผมเนี่ยไม่ต้องทำการบ้านแล้วเพราะว่ามันทำออกมาดูดีตั้งแต่แรกอยู่แล้วด้วยดีไซน์ของเขาดังนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าแทบไม่ต้องเพิ่มเติมอะไรด้วยโทนภายในของ BMW นะผมเชื่อนะว่าใครที่เคยขับ BM เนี่ยเวลาคุณได้นั่งหรือสัมผัสแวบแรกความรู้สึกแรก คุณไม่ต้องจินตนาการเลยว่านี่คือรถอะไรเพราะว่ามันจะบอกด้วยดีไซน์ตัวมันเองอยู่แล้วว่านี่แหละคือ BMW
เอาคร่าวๆนะ ระบบอะไรที่ทำไม่มีบ้างอ่ะ ของพี่มีนะ Start Stop มีป่ะทำมีป่ะ
มีอยู่แล้ว
แอร์แยกไหมแอร์แยกซ้ายขวาป่ะ
แอร์แยกซ้ายขวามีเหมือนกัน
อ้าวมีเหมือนกันเหรอ ทอม
ครับผม
นี่ ของพี่นี่นะมีปุ่มเขาเรียกว่า
ครับ
touch pad
ครับ
รู้จักป่ะใช้นิ้วเขี่ยๆเป็นระบบสัมผัสแล้วก็กด double click ลงไปได้ว่าอยากจะได้อะไร
ของผมนี่นะ
ทำได้ป่ะมีป่ะ
ของผมต้องบอกเลยว่าโดยปกติของ BMW เนี่ยจะมีระบบ iDrive มาอยู่แล้ว
ตรงนี้เนี่ยสามารถควบคุมระบบ Entertainment ในรถไม่ว่าจะเป็นในส่วนของมัลติมีเดียก็ดีนะฮะวิทยุโทรศัพท์นะครับแล้วก็รวมไปถึงดูในส่วนของการทำงานของเครื่องยนต์ได้ด้วยนะครับผม
สองคันที่ให้มานี่แบบมันของเหมือนกันเลยนะพวงมาลัยนี่แน่นอนว่าอ๋อ ของพี่มี paddle shift ด้วยทอมมีไหม
มีสิครับแหม
มีแล้วเหรอ เป็น
เขาบอกวันนี้เนี่ยสองคันระหว่างของพี่กับของผมเนี่ยมันกินกันไม่ลงจริงๆนะพี่กบ
เรือนไมล์อ่ะมาที่เรือนไมล์นะเรือนไมล์ของพี่เป็นเข็มสองฝั่งตรงจอกลางเนี่ยจะเป็นจอแบบคล้ายๆเป็นจอคอมพิวเตอร์มาให้ของทอมเป็นไง
เหมือนกันครับเรียกว่าใกล้เคียงกันมากเลยนะฮะก็
อู้ ว้า
ของผมเนี่ยจะเป็นเรือนไม้สองฝั่งซ้ายและขวาฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นตัวบอกความเร็วนะฮะ
ผมต้องบอกว่าในส่วนของภายในนี้นะฮะต้องบอกว่าทั้งสองคันเนี่ยดูใกล้เคียงกันมากในหลายๆจุดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดีไซน์เรื่องของการใช้งานฟังก์ชันอะไรต่างๆเนี่ยนะครับอาจจะมีมากมีน้อย ต่างกันในบางจุด ซึ่งรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆเหล่านี้รถทั้งสองคันนี้ที่ออกมาในเวลาใกล้เคียงกัน ระบบก็ใกล้เคียงกันเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องยากมากเลยทีเดียวนะพี่กบในการตัดสินใจที่จะเลือก ดังนั้นเนี่ยผมว่าอยู่ที่สไตล์ของแต่ละคนแล้วแหละว่าใครที่ชื่นชอบแบบไหนอย่างไร ไม่ว่าจะเป็น BMW หรือว่าเป็น Mercedes-Benz งั้นมาเริ่มที่การดีไซน์ภายนอกก่อนดีกว่า ไฟหน้าของผมครับ มีแบบเปิดปิดอัตโนมัติ พี่กบเป็นยังไง
มันก็ต้องมีอยู่แล้วทอมแล้วของพี่เป็น LED ด้วยนะเขาเรียกว่า LED High Performance นะ
มันสามารถที่จะ หลบได้ หลบรถคันหน้าได้ ขยับซ้ายขยับขวาได้
ของผมก็เป็นเหมือนกันครับเรียกว่าผมอุปกรณ์เหล่านี้ไม่ได้จะเป็นอุปกรณ์โดยปกติที่ใส่เอาให้ในรถอยู่แล้วนะพี่กบ
อ้าว อ้าวเหรออ้าวไฟท้ายเขาเป็นไง
ไอ้ตรงนี้ผมบอกเลยว่าไฟท้ายเนี่ยสอบตกทั้งคู่ครับ รอบนี้นี่
ไฟท้ายทั้งสองอันนี้โอ้ยเห็นแล้วน้ำตาไหล ตอนแรกนะผมเคยคิดนะว่าพอมารุ่น C Class เนี่ยนะฮะของ Mercedes-Benz พอดีไซน์ใหม่เป็นไฟท้ายแบบนี้ โอ้ยดูไม่หล่อเลยสู้ BMW ไม่ได้ แต่พอ BMW Minor Change เปลี่ยนไฟท้ายปุ๊บเนี่ย โอ้โหกลับกลายเป็น ไปอยู่ในโหมดเดียวกันซะอย่างนั้น
ทอมเมื่อสักครู่เราพูดไปถึงภายในภายนอกกันเสร็จหมดแล้วนะ ติดอยู่อย่างหนึ่งอ่ะที่คราวนี้พี่จะต้องชนะทอมแน่ๆคือเรื่องช่วงล่างทอม ของทอมนี่เป็นอะไร
ยังไงยังไงบอกมา
เป็นช่วงล่างแบบระบบธรรมดาใช่ไหมสปริงโช้ค ปรับอะไรไม่ได้แต่ขอโทษ Mercedes คันนี้นะ เป็น Air Suspension ถ้าเป็นระบบของ Benz เลยจริงๆเขาเรียกว่าเป็น Airmatic ก็คือใช้ถุงลมทอม
โอ้
แล้วที่สำคัญนะทอมมันสามารถปรับระดับตัวเองได้สมมุติถ้าพี่อยากจะไปโหมดสปอร์ตอะไรพวกนี้นะตัวรถมันก็จะเตี้ยลงไปให้เองโดยอัตโนมัติเพื่อความเกาะถนนที่ดีขึ้นแล้วก็
ครับ ครับ
aerodynamic ที่ดีขึ้นซึ่งของทอมทำไม่ได้
ถ้าเราพูดกันด้วยหลักการแล้วนะพี่กบนะผมอาจจะต้องยอมรับว่าในส่วนของความนุ่มนวลจากช่วงล่างของถุงลมเนี่ย
ก็อาจจะดูนุ่มนวลแล้วก็ดูขับแล้วก็นั่งสบายกว่า แน่นอนผมอาจจะนุ่มนวลน้อยกว่า แต่สิ่งที่ตามมาของผมก็คือในเรื่องของการดูแลรักษา ผมเชื่อว่าของผมดูแลรักษาง่ายกว่าระบบ
โอ้โห
ถุงลมของพี่กบพี่
เรื่องการดูแลรักษาที่ตาย
ลอง
ไม่ได้
คิดดูดีๆว่าวันใดวันหนึ่งระบบถุงลมของพี่กบเกิดมีปัญหาขึ้นมา พี่ผมว่าพี่มีปาดเหงื่อแน่นอน มาพูดถึงหัวใจหลักของ BMW คันนี้ก่อนก็แล้วกันนะฮะ กับเครื่องยนต์ที่เป็น Plug-in Hybrid นั่นคือการผสมผสานกันระหว่างการชาร์จไฟจากที่บ้านเนี่ยฮะ
ครับ
แล้วก็บวกกับเครื่องยนต์เนี่ยนะครับ คันนี้ครับกับแรงม้าที่ทาง BMW ให้มาเนี่ยนะครับคือ 252 แรงม้านะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นี่นะครับ จะแบ่งออกเป็นเครื่องยนต์เนี่ยคือ 184 แรงม้าที่ 5,000 รอบถึง 6,500 รอบต่อนาทีครับ ส่วนในเรื่องของมอเตอร์ไฟฟ้านี่นะฮะ อยู่ที่ 88 แรงม้าครับ แล้วก็มีแรงบิดเนี่ยนะฮะ อยู่ที่ 250 นิวตันเมตรนะครับผม ซึ่งก็ต้องบอกว่าแหมมันเหลือๆเลยพี่กบ
ได้แล้วเนี่ยถึงบอกว่า
โอ้โถ อ้าวของคุณเป็นยังไง
ตอนเจอ
ควักออกมาโชว์
อ้าวตอนนี้
ฟังนะทอมของพี่เองเนี่ยนะสำหรับเจ้าเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีทอม เครื่องยนต์ 2,000 ซีซีบวกกับเทอร์โบ
ครับ
บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้า
ครับ
แรงม้าก็ออกมาสำหรับของเครื่องยนต์เองเนี่ยนะถ้ายังไม่บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วเนี่ยนะก็ออกมาที่ 211 แรงม้าแต่ถ้าบวกกับแรงม้าที่รวมทั้งหมดนะออกมาที่ 279 ง
ครับ โอ้โห
ง
แรงม้าของพี่คุณจะมากกว่าหน่อย
ไม่หน่อยมั้งทอม แล้วก็แรงบิดนะออกมาที่
ของผม
600 นิวตันเมตร บ้าไปแล้วทอมจะเอาอะไรมาสู้ ไฮบริดของทอมเนี่ยนะที่เป็น Plug in Hybrid เนี่ยใช้เวลาการชาร์จนานแค่ไหน
แหมตรงนี้นี่ต้องบอกว่า BMW เนี่ยเขาบอกมาว่ากับการชาร์จไฟนะฮะที่ใช้เวลา 4 ชั่วโมงเนี่ยเต็มเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะขับขี่โดยใช้พลังงานจากไฟฟ้าอย่างเดียวเนี่ยได้ถึง 40 กิโลเลยทีเดียว จากการชาร์จไฟเพียงแค่ 4 ชั่วโมงเท่านั้นใช่
40 เลยเหรอ
ของพี่กบสู้ได้หรือเปล่า ได้กี่กิโล
ของพี่ก็ ชาร์จไฟก็ใช้เวลาประมาณเท่าๆกับทอมเนี่ยนะก็ประมาณ4 ชั่วโมงนะจ๊ะ
ถ้าจะวิ่งใน ทางปกติแล้วเนี่ยนะเขาเคลมออกมาได้ที่ 31 กิโลทอม 31 กิโลโดยไม่ต้องใช้น้ำมันสักหยดเดียว วิ่งที่ความเร็วประมาณ 130 นะ ไม่ต้องใช้น้ำมันสักหยดเดียวนี่อยู่ที่ 31 กิโล แต่ว่าเวลาเอามาใช้งานจริงนะ พี่ทำได้ประมาณ 21 กิโลทอมทำได้เท่าไหร่ตอนใช้งานจริง
แหมพี่กบนะ ผมก็จะบอกเลยนี่ขอแอปเลยขอแอปเลย
ว่า BMW คันนี้เนี่ยนะฮะ
ว่า
ที่ถูกเคลมมาจากโรงงานเนี่ยนะกับการชาร์จไฟเต็ม 4 ชั่วโมงเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะ
อือหือ
ขับขี่ได้ 40 กิโลเมตรนี่คือเคลมมาจากโรงงานนะกับความเร็วนี่นะฮะอยู่ที่
ครับ
120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าด้วยระบบ
120เลยนะ
ของ BM แล้วนี่นะฮะหลังจากผ่าน 120 ไปปุ๊บนี่ก็จะตัดไปเป็นเครื่องยนต์เลยนี่นะครับโดยที่ ตัดให้เราใช้งานเลยโดยรถจะเป็นตัวจัดการเองนี่นะครับแต่ต้องบอกก่อนเลยนะพี่กบว่า
ครับ
กับการใช้งานจริงๆแล้วโดยที่เราได้ทดสอบจริงๆแล้วกับรถคันนี้เนี่ยนะฮะที่ทำได้เลยนั่นก็คือ 34 กิโลเมตรครับพี่
เยอะ
เยอะกว่าเยอะ
จากการทดสอบแบตเตอรี่ไฮบริดที่ชาร์จไฟเต็มทั้งสองคัน แล้วขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าปรากฏว่า Benz C 350e วิ่งได้ระยะทาง 21 กิโลเมตร และ BMW 330e สามารถวิ่งได้ระยะทาง 34 กิโลเมตร
เราต้องไปลองกันเลยดีกว่าทอม ไปทดสอบกันจริงๆว่าใครมันจะเร็วกว่ากันดีไหม
ได้เลยน่าสนใจครับ
กล้าหรือเปล่ากล้าหรือเปล่า
ผมเชื่อเลยว่าโอ้พี่กบครับอย่าให้ผมพูดเลยนี่ผมเตรียมตัวมาเพื่อสิ่งนี้เลยครับพี่กบครับ
อันนี้จะเป็นการทดสอบนะฮะ
ขำหัวเราะไปเถอะหัวเราะไปเถอะ เอาแล้ว
Let's go.
ตอนนี้ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอ้ยทำไมไปอย่างนั้นล่ะ